ดูเฉลยครั้งที่ 4 วิชาแปลมคธเป็นไทยนะครับครั้งที่ 24 วิชาแปลมคธเป็นไทยสอบวันที่ 14 กุมภาพันธ์วันแห่งความรักนะครับ วันนี้ก็อยู่ในเรื่องต้นๆของโชติกะเศรษฐีเป็นกิ่งที่ 1ก็คาดว่าทุกคนน่าจะดูมาเพราะเป็นกิ่งที่ 1สุดท้ายไปดูกิ่งสุดท้าย บทแปลโดยพยัญชนะครับแปลโดยชนะ พระ ส่วนว่า ปัจเจกพุทโธอันว่าพระปัจเจกพุทธเจ้า แล้วก็แปล รวบมาเลยก็คือตั้งแต่สังวิพัชิตุกาโมเนี่ยเป็นพวกไข้เพื่ออัน แบ่ง แล้วก็ตังอจุรสังซึ่งรสแห่งอ้อยนั้น อันเยหิโยกปัจเจกพุทธิเข้ามาสถิงกับด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายเราอื่นเป็นพวกใคร่เพื่ออันแบ่งซึ่งรสแห่งอ้อยนั้นกับด้วยพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลาย เราอื่น แล้วก็ปัทมังปุจุระสสะปีตตาเพราะความที่แห่งรสแห่งอ้อย เป็น รสหรือเป็นรสเป็นรสหรือเป็นอ้อยดีเพราะความที่แห่งรสแห่งอ้อยเป็นรสอัน ตนดื่มแล้วก่อน แล้วก็อุตวาเป็น แล้วก็เหตุวาวะรับแล้วเที่ยวนี่คือรับนะยังไม่ไปนะไปไม่ได้ต้องนั่งก่อนรับแล้วเที่ยวนิสีที่นั่งแล้ว ถ้าไปแล้วจะนั่งไม่ได้รับแล้วเที่ยวแล้วก็นั่งแล้ว โตกุตุมิโกนกุตุมพีนั้นยตวารู้แล้ว อาการังซึ่งอาการอาการังซึ่งอาการตัสสะปัจเจกับพุทธศาสของพระปัจเจกับพุทธเจ้านั้น วันทิตวาไหวแล้ว ปัญจปฏิทิเตนะด้วยอันตั้งไว้เฉพาะแห่งองค์ห้า แล้วก็ พัฒนาตเปสิ ด้านล่างนี่ตั้งไว้แล้วซึ่งความปรารถนาว่า ท่านเตข้าแต่ท่านผู้เจริญ ประธานคือใครอัคคารโส มีโยอายังเป็นวิเศษณะโยอายังอัคคารโส อันว่ารสอันเลิศนี้ใด อันว่ารสอันเลิศนี้ใดไม่ยาก อันข้าพเจ้าทิโนถวายแล้วฉะนั้นประโยคข้างหน้านี้คือประโยค ยะ ข้าแต่พระพุทธข้าแต่ท่านผู้เจริญอันว่ารสอันเลิศนี้ใดอันข้าพเจ้า ถวายแล้ว แล้วประโยคต่อมา ประธานดูจากปาปุนายังตรงนี้ ขึ้นอาหารมา อาหารอันว่า ข้าพเจ้า อนุภวิตวา เสวยแล้วสัมปติงซึ่งสมบัติ เทวมนุษย์เสสุในเทพและมนุษย์ทั้งหลาย แล้วก็แปลปาปุณยังพึง ถึง ตุมเหหิปตะธรรมังเอวะซึ่งธรรมอันท่านทั้งหลายถึงแล้วนั่นเทียว ปริโยสานีในการอันเป็นที่สุดรอบในการอันเป็นที่สุดรอบ แล้วก็ค่อยมาแปลนิสันเทนะด้วยวิบากเป็นเครื่องไหลออก อิมัสสะประโยคอัคคารัตสะตัวนี้มาแห่งรถอันเลิศนี้ โดยบาทเป็นเครื่องไหลออกแห่งรถอันเลิศนี้แล้วประโยคนี้ก็ เรื่องในก็จบอิติปิดดังนี้ ปัจเจกพุทโธปิแม้ว่าพระปัจเจกพุทธเจ้าวัตวากล่าวแล้วอิติว่าหรือกล่าวแล้วแก่ก็ได้กล่าวแล้วแก่ กุดุมพีนั้นอิติว่า เอวังก็ยกปฏิตับปรารถนาขึ้นมาอนุความปรารถนาท่านปรารถนาแล้วอย่างนี้โหตุจงมีอิติดังนี้ กัตวากระทำแล้วอนุโมทนาซึ่งการอนุโมทนาทวิหิคาถาหิด้วยคาถาทั้งหลายสองแล้วก็ ตรงอาทิก็เป็นตัวเปิดเข้าไปด้วยคาถาทั้งหลายสองมีคำว่าอิจิตังปฏิตังตุยหังดังนี้เป็นต้น แล้วก็มีประโยคยถาแทรกเข้ามาโสก็โยกกุตุมพิโกขึ้นมา อันว่ากุตุมพีนั้นปัสสติจะเห็น นี่คือ ทิสธาตุแปลงทิสะเป็นปัสสะ ฉะนั้นมันคือปัสสะนะครับส่วนติก็คือติวัตมานา แปลว่าจะหรือย่อม โสกุตุมพีโกนว่ากุตุมพีนั้นปัสสติจะเห็นยถาโดยประการใด อธิฏฐิตวะอธิษฐานแล้วเอวัง โดยประการนั้นแล้วก็คันตวาไปแล้วคันธรรมาทนังสู่ภูเขาคันธมา อากาเสนะทางอากาศหรือโดยอากาศ อากาสีได้ถวายแล้วแล้วสั่งซึ่งรถ ปัญจนังปัจเจกพุทธสตานังแก่ร้อยแห่งพระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายห้า ต่อมาโส ไทยกุตุมิโกและกุตุมพีนั้น ทิสวาเห็นแล้วตังปาฏิหาริยังซึ่งปาฏิหาริย์นั้น คันตวาไปแล้วสนิกังสู่สำนักพาตุของพี่ชายแต่ก็มีแทรก วัตเนคัมคำมิติว่า ตวาว่าท่านคันโตเป็นผู้ไปแล้วกหังฐานีในที่ไหนอสีย่อมเป็นอิติดังนี้ ใครพูดพาตราอันพี่ชายมุเตกล่าวแล้ว ฉะนั้นโจทย์วันนี้วิชาสัมพันธ์จะไม่มีช่องว่างแบบนี้แล้วนะ ช่องว่างแบบนี้เราจะไม่มี เราจะติด ทั้งหมดเป็นแบบนี้แล้วครั้งสุดท้ายนี่คือติดทุกอย่างเป็นช่องไฟเดียวกันหมดเลยไม่มี อะไรทั้งสิ้น ต้องใช้วิธีการแกะด้วยตนเองเท่านั้นวันนี้ และวิชาสัมพันธ์ด้วย ถ้าผิดคือผิดเลย ต่อมา แต่นี้ก็เมื่อตรงนี้อันพี่ชายเตกล่าวแล้วตัวนี้ก็ใส่วัตวามาเปิดอิติตัวนี้วัตวา กล่าวแล้ว อิติว่า กล่าวแล้วอิติว่า อหังอันว่าข้าพเจ้าคโตเป็นผู้ไปแล้ว โอโลเกตุงเพื่ออัน ตรวจดูหรือเพื่ออันแลดูอุจุเขตตังซึ่งไร่แห่งอ้อยแล้วก็อัมหิย่อมเป็นอิติดังนี้ เดี๋ยวแล้วก็มีใครเปิดเอง นี่พาตราวุโต ผู้อันพี่ชายกล่าวแล้วอิติว่า ประโยคแรก จริงประโยชนะเป็นตัวประธานมันจะสิ้นสุดตรงที่ ตัวที่จะเป็นตริยพัฒน์จะวางไว้ท้ายคำหนึ่ง จริงก็ยกประโยชน์ชนะเข้ามาอ่านว่าประโยชน์ อะไรจริงประโยชน์ชนะอ่านว่าประโยชน์อะไร ประโยชน์นั้นก็เป็นลิงกัตถะ แต่ประโยคนี้เราทำเป็นประโยคลิงกัตถะไม่ต้องทำเป็นกันตัวจบกิงประโยชน์นะว่าประโยชน์อะไรแล้วก็ตามพิเศษนะประโยคบุคคลนะเข้ามาด้วยบุคคลผู้เช่นกับด้วยท่านคเตนะผู้ไปแล้วผู้ไปแล้วอุจุเขตังสู่ ไร่แห่งอ้อยตนะวิเศษนะก็แปลเป็นสุรวิเศษนะ อาว่าประโยชน์อะไรด้วยบุคคลผู้เช่นกับด้วยท่านผู้ไปแล้วสู่ไร่แห่งอ้อย อย่างประโยคต่อมาแม้นานุมันคือนิบาตที่ว่าเป็นตัวที่หนึ่งของประโยคจากนั้นตัวนี้คือประโยคต่อมา อันนี้ก็ เป็นประโยคที่เขาเรียกว่าอะไรสภาพปัจจัยเป็นตัวประธานไม่ใช่เป็นเกียร์คุณภาค สภาพปัจจัยเป็นตัวประธานไม่ใช่คุณภาค จะแปลคล้ายๆจำนวนของตัวปัจจัยเป็นประธานแหละคืออันว่าอันอันอันว่าอันแล้วก็มีอันตัวหนึ่งเข้ามา อันว่าอัน นี่อันตัวที่ใส่เข้ามาคือตยา อันว่าอันอันเจ้า อาทยะถือเอาอาทยะเราก็จะเป็นสมานะการละกิริยาในอาคันตปังซึ่งทำหน้าที่เป็นตัวประธานอันว่าอันอันเจ้า ถือเอา เอกังกโยอุชุยะถิงขึ้นมาซึ่งลำแห่งอ้อยลำหนึ่งหรือทเวอุชุยะทิยวาหรือว่าซึ่งลำแห่งอ้อยทั้งหลาย สอง เราค่อยแปลตัวประธานอาคันตับพัง พึงมา แล้วก็พบยะตัวนี้ไม่ได้เป็นตัวรับวิกฤตตาอะไรทั้งสิ้นไม่ต้องเป็นต้องแปลว่าพึงเป็นแปลว่าพึงมี นานุนามะชื่อไม่ใช่หรือ อันว่าอันอันเจ้าถือเอาซึ่งลำแห่งอ้อยลำหนึ่งหรือว่าซึ่งลำแห่งอ้อยทั้งหลายสองพึงมาพึงมีชื่อมิใช่หรืออิติดังนี้ แล้วก็ ใครเป็นคนพูด ยังไม่จบประธานคือ กุตุมพีตรงนี้ตัวกุตุมพีนี้ยังเป็นประธานอยู่ฉะนั้นยังไม่ต้องเอาขึ้นประธานมาใหม่ใช้อาหะเปิดต่อมาอาหะ กล่าวแล้วอิติว่า พาติกะข้าแต่พี่ข้าแต่พี่ชายข้าแต่พี่ชาย อามะ อันนี้ก็เอวังอ่านว่าอย่างนั้นเป็นหนึ่งประโยคก่อน แล้วก็ประโยคต่อมา ประโยคต่อมา ก็ทเวมีอุชุยติโยไคตาเป็นอีกหนึ่งประโยค เพราะว่าประโยคข้างหลังเขาจะมีปณะซึ่งวางไว้กำกับว่า เฮ้ยอันนี้ไม่ใช่ประโยคเดียวกันนะไม่ใช่ว่ากำหนดไปว่า นึกว่าอันนี้เป็นประโยคของข้างหลัง ไม่ใช่เพราะมีปณะเป็นนิบาตต้องข้อความต้องวางเป็นตัวที่สองของประโยคนั้นเอกกังคือตัวที่หนึ่งปณะคือตัวที่สองฉะนั้นประโยคแรกข้างหน้า เอาประโยคข้างหน้านี้ต้องสิ้นสุดแค่ตรงที่ตาตัวนี้แต่ประโยคนี้ก็เป็นกรรมบรรจบเอาทเวอุจุยติโตมาเป็นตัวประธาน อันว่าลำแห่งอ้อย ทั้งหลายสองมีอันข้าพเจ้าเทตา ถือเอาแล้ว ปนะแต่ว่า ประโยคประธานของประโยคที่ประณะขึ้นต้นข้อความนี้ประธานของเขาคืออะไร คือรโสข้างล่างนี่ อยู่นี่ปนะแต่ว่ารโสอันว่ารถแบบตัวนี้ก่อนอุจจุยติโตแต่ลำแห่งอ้อย ตุหางกลางปีแม้ของท่าน ทั้งหลาย แล้วก็เมตัวนวิตาแปลไปดับต่อมาก็จะแปลกีระหว่างตัวแรกเมอันข้าพเจ้านี่ทิศวาเห็นแล้วเอกังปัจเจกับพุทธังตึ้งพระปัจเจกับพระเจ้ารูปหนึ่ง ทัตวาถวายแล้วรัสังซึ่งรถอุจุยติโตแต่ลำแห่งอ้อยมะมะของข้าพเจ้า แล้วก็ทิโนถวายแล้ว แล้วก็อะไร จินตนะด้วยความคิด อิติว่า อันว่ารถแต่ลำแห่งอ้อยแม้ของท่านทั้งหลายอันข้าพเจ้าเห็นแล้วซึ่งพระปัจเจกเจ้ารูปหนึ่งถวายแล้วซึ่งรถแต่ลำแห่งอ้อยของข้าพเจ้าแล้วก็ทิโนถวายแล้วจินตนะด้วยความที่อิติว่า หาว่าเราทักษามิจะให้มูลังว่าซึ่งค่าหรือปฏิงว่าหรือว่าซึ่งส่วนบุญอิติดังนี้ แล้วก็ประโยคต่อมากิงนุ ฉะนั้นเราสังเกตได้เลยกิงนุนุคือตัวนิบาตที่ต้องมาเป็นตัวที่สองของประโยคเท่านั้น มันอาจจะสนที่กับคำหน้าได้แต่ตัวมันเองก็อยู่เป็นตัวที่สองเท่านั้นฉะนั้นตัวนี้คือเป็นอีกหนึ่งประโยคคือต้องขึ้นประธานหรือขึ้นอะไรเพราะเริ่มต้นประโยคใหม่ ตุมเหว่าท่านทั้งหลายคันหิตถะจักรับโบลังซึ่งค่าตัสสะ อุจชุสะคือโยกตัวนี้แต่ว่าไม่เอาลำมาเพราะว่าตัสสะเป็นได้แค่ปรุงและปรุง ส่วนลำเนี่ยเป็นถีลิงเอามาไม่ได้เอาแค่อุจชุก็พอ อาจจะรับซึ่งค่าตัสสะอุจชุสะ แห่งอ้อยนั้นกิงนกโขหรือนกแลอุทาหูหรือว่าขึ้นมาใหม่ตุมเหว่าท่านทั้งหลายคันหิตถะจักรับบัตติงซึ่งส่วนบุญอิติดังนี้ฉะนั้นจริงหรืออุทาหุมันคือคนละประโยค ฉะนั้นอุทาหุก็ควรจะขึ้น ประธานและกริยาลงภาคใหม่อ่านว่าท่านทั้งหลายจะรับซึ่ง ส่วนบุญ หรือว่าอ่านว่าทั้งหลายจะรับซึ่งบุญส่วนบุญแล้วก็จบดังนี้ พาตาอารัพี่ชายปุจิถามแล้วอิติว่าปนะก็กิงกรรมมกรรมอะไรปัจเจกพุทเทนะอันพระปัจเจกพุทธเจ้ากระตังกระทำแล้วอิติดังนี้กนิโถเอาว่าน้องชายผู้น้อยที่สุด แล้วก็ อาหารกล่าวแล้วอิติว่า ประธานคือโยกปัจเจกับพุทโธขึ้นมาอันว่าพระปัจเจกับพระเจ้า ปิวิตวาดื่มแล้วแล้วสั่งซึ่งรส อุชุยติโตแต่ลำแห่งอ้อยมะมะของข้าพเจ้า อาทยะถือเอาแล้วแล้วสั่งซึ่งรสอุจุยติโตแต่ลำแห่งอ้อยตุพังกลางของท่านทั้งหลายคันตวาไปแล้วคันธมาตรังสู่ภูเขาคันธมาศอากาเสนะทางอากาศ อาทาสิได้ถวายแล้ว ปัญจสตานังปัจเจกพุทธานังแก่พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายมี105เป็นประมาณอีกอย่างนี้ โส เชโถอันว่าพี่ชายผู้เจริญที่สุดตัสมิงกนิเถ อันว่าน้องชายผู้น้อยที่สุดกเถนเตเอวะกล่าวอยู่นั่นเที่ยว นิรันตรังปีติยาพุทธสริโลเป็นผู้มีสรีระ อันปิติถูกต้องแล้วระหว่าง อันเป็นผู้มีสรีระอันปิติถูกต้องแล้วแล้วก็นิรันตรังก็มีระหว่างออกแล้ว เอานิรันตรังเป็นเกียร์วิเศษในพุทธะด้วย เป็นผู้มีสรีระอันปิติถูกต้องแล้วแล้วก็ค่อยแปลมีระหว่างออกแล้ว ส่วนปิติยาก็เป็นอนะพิจกตาในพุทธ กี แล้วก็เป็น แล้วก็อาการสิได้กระทำแล้วปรารถนาซึ่งความปรารถนาติว่า ตัวประธานก็คืออธิคโมตัวนี้พอดูจากกริยารูปภาพคืออายะ ซึ่งเป็นปฐมบุรุษ อธิคโมว่าการบรรลุหรือการถึงทัพเอาครับแปลได้สองอย่างถ้าแปลอ่านว่าการบรรลุก็ฟังเข้าใจง่ายอ่านว่าการบรรลุ เตนะปัจเจกพุทเทนะทิฏฐธรรมสะเอวะ ทิฏฐธรรมสะให้แปลหัก คือตัวนี้เป็นจติให้แปลว่าซึ่งคือหักจติวิภัตคือเป็นจติกรรมะเอาว่าการบรรลุซึ่งธรรมอันพระปัจเจกพุทธเจ้านั้นเห็นแล้วนั่นเที่ยวภวยะพึงมีเม แก่เราอิติดังนี้ แล้วก็ต่อมาก็เป็นการสรุปติโสสัมปติโยนสมบัติทั้งหลายสองไม่ใช่นี่อมสมบัติทั้งหลายสามกนิเถนะ ปัตติตา อันน้องชายผู้น้อยที่สุดปรารถนาแล้วเอวัง อย่างนี้ นะส่วนว่าอะระหัตตังอันว่าพระอรหันต์ เชเถนะอันพี่ชายผู้เจริญที่สุดปฏิตังปรารถนาแล้ว ทั้งสองประโยคนี้เป็นคำว่าจบทั้งคู่เลยนะครับ แล้วก็อิติตรงนี้ไม่มีใครเปิดก็แปลว่าดังนี้แหละ ไปทางโยกกรรมังขมังอวกรรมนี้ผมว่ากรรมังเป็นกรรมในก่อนในสังชนานังของชนทั้งหลายเหล่านั้นแล้วก็ภูมิภาคปกติจะเป็น หรือใครอยากจะแปลเป็นนี้ก็ถามก็ได้อวกรรมในการก่อนของชนทั้งหลายเหล่านั้นอีกทางนี้ก็เป็นประโยคนี้ก็ถามได้ นี่ก็แปลจบโดยพยัญชนะ มาดูโดยอัดต่อ ยังไม่ให้ประท้วง ยังไม่ประท้วง ต้องแปลแบบที่ประท้วงไม่ได้ แปลตรงข้ามให้หมด นี่ก็แปลโดยอัดก็ต่อเลย เต้เตนี่คือพี่น้องชาย หรือชนเหล่านั้นแล้วแต่ พี่น้องชายเหล่านั้นพี่น้องชายเหล่านั้น ยาวตายุการสัตวา ดำรงอยู่ ดำรงอยู่ตนตลอดอายุ หรือจะแปลว่าตลอดเพียงใดแห่งอายุเหรอ ดำรงอยู่ตลอดการเพียงใดแห่ง อายุหรือดำรงอยู่จนสิ้นอายุ จะแปลไงก็ได้แต่ห้ามแปลว่าในถ้าใครแปลว่าในเนี่ยมันจะกินสัมมาเลยดำรงอยู่แล้วใน สิ้นสุดแห่งอายุนี่ไม่ได้นะไม่ได้ นี่ก็ดำรงอยู่ เพียงใด ตลอดการเป็นใดแห่งอายุแปลตำนวนโดยเป็นอากันตโตจุตา เคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วเคลื่อนจากอัตภาพนั้นแล้วเทวโลเกนิพัตติตวาบังเกิดในเทวโลก แล้วก็เอกังพุทธันตรังเขปยิงสุ ยังพุทธดรหนึ่งให้สิ้นไปหรือให้สิ้นไปพุทธันดรหนึ่งให้สิ้นไปพุทธันดรหนึ่ง หรือให้พุทธันดรหนึ่งสิ้นไปได้หมด ต่อมาเตสังเทวโลกังคตะกาเลเอวะ ในเวลาหรือในการที่พี่น้องชาย ทั้งสองนั้น ในเวลาที่พี่ชายทั้งในเวลาที่พี่น้องชายทั้งสองนั้นไป สู่เทวโลกนั่นแหละ วิปัสสีสัมมาสัมพุทโธพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่า วิปัสสีโลเกอุปชิทรงเสด็จอุบัติขึ้นในโลก เตปิแม้พวกเขาหรือเทพบุตร แม้เหล่านั้น เทวโลกโตจวิตวาเคลื่อนจากเทวโลกแล้ว เคลื่อนจากเทวโลกแล้ว ต่อมา เทโถ เทโถวะปุตตวา พี่ชายก็เป็นพี่ชายนั่นแหละคณิโถคณิโถวะปุตตวาน้องชายก็เป็นน้องชายนั่นแหละคณิสุ ปฏิสันทิงคณิสุถือเอาปฏิสนธิ เอกสมิงกุลกเหในเรือนของตระกูลหนึ่ง พันธุมติยังในเมืองพันธุมดี หรือในพันธุมติอันนี้มันจะแปลเป็น มันไม่ต้องแปลออกสำนวนเป็นต้องแปลว่าเป็นบอกพูด ผมไม่แปลว่าเป็นผิดไหมนี่คือการแปลสำนวนโดยอ่านนะ พี่ชายก็เป็นพี่ชายนั่นแหละน้องชายก็เป็นน้องชายนั่นแหละเนี่ยภาษาไทยเป็นอย่างนี้นี่อะไร พี่ชายผู้เจริญที่สุดเป็นพี่ชายผู้เจริญที่สุดเที่ยวน้องชาย ผู้น้อยที่สุดเป็นน้องชายผู้น้อยสุดเที่ยว โอ้มันต้องออกสำนวนตัวไปได้มันแค่เป็นทางการมากเลยนะมันไม่เหมือนคนเราพูดอะไรกันเลยเนี่ยแปลทางการจริงๆอ่ะ คือเมื่อใครดำเนิน การแปลโดยพยัญชนะเรียบร้อยแล้วผู้นั้นจะไม่สามารถออกจากดงแปลโดยพยัญชนะได้อีกเลยในชีวิตประจำวันเนี่ยไม่สามารถออกได้อีกแล้ว ภาษาไทยที่เราเรียนมาสูญหายสิ้นไปแล้ว แล้วคือพี่ชายก็เป็นพี่ชายแหละนั่นแหละน้องชายก็เป็นน้องชายนั่นแหละแล้วก็ค่อยถือเอาปฏิสนธิในเรือนแห่งตระกูลหนึ่งในเมืองพันธุมตี แล้วก็ อันนี้ มารดาบิดา มารดาบิดา อันนี้เอามารดาแล้วบิดมารดาบิดาเอามารดาบิดาแล้วกัน
พ่อแม่
พ่อแม่อ้าวพ่อกับแม่อ้าวแปลงที่แบบพ่อแม่
ผม
ไม่กล้า
ไม่ได้
พ่อแม่ไง มันได้อยู่แล้วพ่อแม่ พ่อแม่ ไงพ่อแม่หรือมารดาบิดานามาคังสุแปลว่าอะไร ตั้งชื่อ
เอาตั้งชื่อ
ตั้งชื่อ
ตั้งชื่อ
ตั้งชื่อใคร
ตั้งชื่อ
ตั้งชื่อบุตรคนโตว่าเสนะ บรรดา นี่ใครบรรดาบุตรเหล่านั้นหรือบรรดาพี่น้องชายเหล่านั้น บรรดาพี่น้องชายเหล่านั้น พ่อแม่หรือมารดาบิดาตั้งชื่อ บุตรคนโตว่าเสนะ
ไม่ชนะเลย ได้นะครับ ได้นะครับ
เอาใจสู่แปลทีหลังก็ได้ มารดาบิดาตั้งชื่อ บุตรคนโตว่าเสนะในบรรดาพี่น้องชายเหล่านั้น แล้วก็ตั้งชื่อ ของน้องชายว่าอปราชิตะ เราไม่จำเป็นต้องใส่นามังอากังสุวัตนังมาทั้งหมดหรอกตรงนี้คือแปลเท่าที่เขาวางไว้ก็พอ หรือเราจะแปลประโยค โลกถอนเนี่ยแปลโดยอ่านเราสามารถขึ้นมาก่อนก็ได้ บรรดาพี่น้องชายเหล่านั้นมารดาบิดาตั้งชื่อ บุตรคนโตว่าเสนะแล้วก็ของบุตรคนสุดท้องว่าอปราชิตะ อย่างนี้ก็ได้หรือใครตัวก็เหมือนเดิม มารดาบิดา กระทำคำว่าเสนะให้เป็นชื่อ บรรดาบุตรเหล่านั้นบุตรคนโต แล้วก็ กระทำ คำว่าอปราชิตะให้เป็นชื่อของบุตร คนสุดท้อง มันเป็นสำนวนโดยชนะมากเลยโอเคได้ แปลอย่างนี้ป่ะหรือแปลไม่เหมือนอย่างนี้เลย แปลอย่างนี้เป๊ะเลย สุดยอด อันนี้เรียกว่าประโยคตั้งชื่อก็คือตั้งชื่อว่าตั้งชื่อตั้งชื่อได้กระทำแล้วซึ่งคำให้เป็นชื่อหมายถึงว่าตั้งชื่อก็คือคำว่าตั้งชื่อได้เลย
ประโยค
ประโยคนี้แปลได้สองอย่างคือเป็นประโยค เขาเรียกว่าเป็นประโยคลักษณะก็ได้เป็นประโยคโลกถอนก็ได้ได้สองอย่าง แต่คนอาจจะแปลไม่เหมือนกันถ้าจะแปลเป็นประโยคลักษณะคือเมื่อ พี่น้องชาย เหล่านั้น รวบรวมขุมทรัพย์ อยู่ในเวลาที่ ตนถึงวัย แล้วก็ ค่อยเอาตัวประธานขึ้นมาว่ากุดุมพีชื่อว่าเสนาหรือเสนากุดุมพีฟังอย่างนี้ก็ได้หรือจะเป็นประโยครวบถอนก็ได้คือ บรรดาพี่น้องชายเหล่านั้น ผู้รวบรวม ขุมทรัพย์ อยู่ ในเวลาที่ตนถึงวัย ในเวลาที่ตนเติบวัยเติบโตก็ได้ในวันที่ตนถึงวัย แล้วก็ถอนออกมาตัวนึงก็ได้เสนากุดุมพีก็แปลได้สองอย่าง แต่มันควรจะแปลว่าบรรดามากกว่าในหนานะใครเป็นในหนานี่ไม่แก้ให้จริงๆอ่ะถ้ามีหนามาอีกนี่ไม่เอาอ่ะ ไม่มีหนานะบรรดาไปแล้วไม่มีหนานะ บรรดาไปแล้วไม่มีหนานะ
จารย์ใคร
นะ
มองใคร
คนที่การต้องการจะแก้เนี่ย พูดกักไว้ก่อน กักไว้ก่อน ไม่แก้แล้วนะ ก็คือบรรดาพี่น้องเหล่านั้น ผู้รวบรวมบรรดาคือแทงเข้ามาในหนาไปแล้วรวบรวมขุมทรัพย์อยู่ในเวลาที่ตนถึงวัย แล้วก็เสนกะกุดุมพี ใคร อยู่ไหน นี่ฟังสุตวาฟังโฆษณาการเป่าร้องพันธุมตีนักเล ในเมืองพันธุมตีธรรมโกสกตะของบุคคลผู้เป่าร้องถามว่า พุทธรัตนังพระพุทธรัตนะโลเกอุปนัง อุบัติขึ้นแล้วในโลก ธรรมรัตนังธรรมรัตนะ แล้วก็ แปลเหมือนกันเลยอุบัติขึ้นแล้วในโลกสังฆรัตนังสังฆรัตนะอุบัติขึ้นแล้วในโลก ตุมเหท่านทั้งหลาย ทานิ จง ทานิเทถะจงถวายทานจงถวายทานทั้งหลาย แล้วก็ปุญญานิกโรถะอันนี้ก็ไม่ต้องขึ้นมาทานใหม่ก็ได้แต่แปลโดยพยัญชนะก็ขึ้นมาจง กระทำบุญทั้งหลายอาชะ วันนี้ จาตุรสี เป็นวันดิถี14 ค่ำอาชะวันนี้ วันราศีเป็นวันดิถี15 ค่ำ ตุมเหพวกท่านอุโปสถานกโรถะจงกระทำอุโบสถ แล้วก็ธัมมังสุนัทะ จงฟังธรรม ดังนี้ แล้วทิสวา เห็นใคร มหาจนางมหาชนปุเรพัตตังทานังตตวาปัจฉาพัตตังธรรมสวนายะคันตัง ผู้ ถวายทาน ในการก่อน แห่งภัต ไป เพื่อฟังธรรมในภายหลังแห่งภัต จิตวาจึงถามว่า กหังคัจถะพวกท่านจะไปไหนกัน พุทเตเมื่อพวกเขาตอบว่า สตุสันติกังธรรมสวนายะพวกเรา จะไปยังสำนักของพระศาสดาเพื่อฟังธรรม จินตวาคิดว่าหางปีแม้เราคมิสามิ จะไป ดังนี้แล้วคันตวาไปเตหิสัตถิเอวะกับด้วย ชนเหล่านั้นนั่นแหละ อะไรบริษัทปริยันเตนิสิทธินั่งท้ายบริษัทนั่งท้ายบริษัท ก็ถามพระศาสดาตัสสะอัจฉาสยังวิทิตวาทรงทราบอัธยาศัยของเขา หรือของกุฎมพีนั้น อนุพีกถางกเถสิ ทรงตัด อนุพีกถา อันนี้ก็จบแปลเลยอาจจะเพียงเท่านี้อย่าลืมใส่หัวตะปูปิดด้วยนะครับโดยกินหนึ่งสับ มีใส่หัวตะปูไหม แปลว่าทำเกิน ในโจทย์ไม่มีหัวตะปูนะ
ถามคนตรวจแล้วครับตรวจว่าใส่ได้
ในโจทย์ไม่มีหัวตะปูนะ
กินปอง
จริงผมลืมไปแล้วจริงผมลืมไปแหละ
ตรวจว่าใส่ได้ แต่จะไม่ใส่เลย
จริงเรื่องนี้ถ้าไม่ดูมาเนี่ยโอ้โหแกะวุ่นวายมากเลยนะ ถ้าข้อสองเนี่ยเพราะว่าถ้าออกโดยพยัญชนะเนี่ยมันจะไปกันใหญ่มาก มันจะเข้าไม่ถูก มันอาจจะเข้าไม่ถูกยิ่งมาตัวด้านล่างเนี่ยถ้าเราไม่เคยแปลเรื่องจักขุบาลต้นๆน่ะ ตรงที่จักขุบาลก็เห็นมหาชนเนี่ยถ้าเราแปลเคยแปลผ่านตรงนั้นมาเนี่ยเราจะแกะออกตัวเนี้ย ว่ามันจะเป็นแนวเดียวกัน เห็นมหาชน ที่กำลังถืออะไรไปเพื่อจะฟังธรรมก็เลยถามเมื่อมหาชนตอบก็เลยไปบ้างไปเสร็จถึงก็ไปนั่งอยู่ท้ายบริษัทมันก็จะเป็นเหตุการณ์คล้ายๆกัน ดังนั้นเราต้องปฏิบัติต่อสิ่งที่เคยเรียนมาให้ได้ด้วย